ทำไมบางคนถึงกลัวคำว่าแฟน แต่ไม่กลัวที่จะเสียคุณไปคำตอบมันอยู่ที่ mindset ของเขาครับ ไม่ใช่ของคุณ หลายคนที่กลัวสถานะ commitment phobic ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะครับ แต่มันเพราะว่าหนึ่งเขามี freedom mindset ครับ เขามองว่าการมีสถานะเท่ากับการเสียอิสรภาพ กลัวการถูกผูกมัด กลัวที่จะถูกคาดหวัง และกลัวที่จะผิดพลาดในความสัมพันธ์ 2 ครับ connection addiction ถึงแม้ว่าไม่มีสถานะ แต่เขาก็ยังอยากได้ connection กับคุณครับ เพราะว่ามันจะเติมเต็มความเหงา ความอบอุ่น และความมั่นใจว่าเขายังมีคุณอยู่ตรงนี้ 3 ครับ risk aversion คนเหล่านี้กลัวการเจ็บปวดมากกว่าความเหงาครับ เพราะถ้าคนเหล่านี้เขาเป็นแฟนแล้วพังเท่ากับเจ็บหนักมากเลยครับ ถ้าไม่มีสถานะเวลาเลิกกันไป เขายังบอกตัวเองได้ว่าไม่เป็นไร สุดท้ายครับ เขาไม่ได้กลัวที่จะเสียคุณหรอกครับ เขากลัวที่จะเสีย freedom หรืออิสระของเขามากกว่า เพราะฉะนั้นคุณนั่นแหละครับที่ต้องถามตัวเองว่าคุณอยากจะเป็นคนที่ให้เขาคุยแก้เหงา หรือเป็นคนที่เขาพร้อมจะเลือกจริง ๆ ถ้าเราอยู่ตรงไหนแล้วเรามีตัวตนอยู่ไปเถอะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียกร้องสถานะนะครับ แต่คุณจะไม่มีวันได้มันมาเลยกับคนเหล่านี้